สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ใน map Theme Park Tycoon นั่นเองนะทุกคน จะบอกว่าแบบนี้มันเป็นการแบบว่า การออกแบบสวนสนุกของตัวเองนะทุกคน เนี่ยสวัสดีคุณแพทริเชีย โอเค อันนี้คือเนเน่สร้างไปนิดหน่อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสร้างต่อกันเลย คือรู้สึกว่าสวนสนุกเรามันแบบมีแค่เครื่องเล่นเดียวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเน่สร้างเพิ่มให้ดีกว่า จะได้มีคนมาเข้าสวนสนุกเยอะๆแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเป็น เอาสวน จะทำเป็น เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเอาเป็นอะไรดี อันนี้แล้วกัน Spiral Light Slide นะทุกคน เพราะมันน่าจะถูกดีอุ๊โห ใหญ่มาก เอาไว้ตรงนี้ไหมทุกคน น่าจะดีนะ อ่ะ ตรงนี้ดีกว่าโอเค ตรงนี้นะทุกคน จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นทางเข้า อย่าเพิ่งมานะ เข้าใช่ไหมทุกคน เอาไว้ตรงนี้ ก็ อันนี้เป็นทางออก ทางออกไว้ตรงติดกันได้ไหม ติดกัน ไม่ได้ใช่ไหมต้องเว้น โอเคทุกคน ทีนี้เราจะทำเป็นทางเดินให้เขาไปกัน ทางเดินของเราจะเป็นแบบว่า ธรรมดาก่อนนะทุกคน เพราะว่าไม่มีเงินเหมือนกัน นี่เอาไว้ตรงนี้ โอเคไว้ตรงนี้ ก็ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เรามาเปิดตรงนี้กัน เดี๋ยวนะ กด คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ Spiral Light อ๋อ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวปรับเป็น ให้มันถูกๆหน่อย 7 บาท Open แล้วทุกคน นี่ บอกเลยว่าต้องมีคนเข้าแน่นอน อ้าว ไปเข้า entrance ทำไมเนี่ยเธอ <laughs> เอ้า ไม่มีคนเข้าอ่ะทุกคน แต่ว่าราคาเราสูงเกินไปใช่ไหม 5 บาทก็ได้ มา จะลองเล่น Spiral Slide กันนะทุกคนโอ้เล่นไงนี่ Spiral Slide ทำไมกดไม่ได้ โอเค จะ toggle camera เลยนะ เตรียมตัวไปเลยทุกคนวู้ โอเค ออกก่อน เฮ้ย ออกทางนู้น โอเค เดี๋ยวเราลองทำเป็น shop หลายๆร้านแล้วกัน ตอนนี้เรามี shop แค่อันเดียวเองนะทุกคน ซึ่ง จะปรับราคาหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่อันนี้นะ อุ๊บ soft drink ให้มันน้อยลงมาหน่อย สัก5 บาท มันควรไม่สมควรที่จะแพงขนาดนี้นะทุกคน เราจะทำร้านต่อไปอีก ร้านต่อไปของเรานะจะทำเป็น ร้านหมวกไหม ร้านอาหารดีกว่า ร้านอาหารใช่ไหม เอาเป็น ไอศครีมดีกว่านะทุกคน หันมาทางนี้สิ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้แหละ อาหารสักเท่าไหร่ดี ใช่อาหารสิ นี่มันไอศครีม คุณไอศครีมสัก5 บาทก็ได้ อ่ะ โอเคทุกคน นี่มีคนมาสวนสนุกเรา23คนแล้วนะทุกคน จากเมื่อกี้เพิ่มขึ้นตั้งหลายคนนะที่นี่ มีแต่คนชอบเล่นอันนี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนี้จะสร้างเป็นเครื่องเล่นต่อแค่นี้มันยังไม่พอนะทุกคน เฮ้ย สร้างถังขยะกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาทิ้งขยะเพ่นพ่าน ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่ มีคนมาทิ้งขยะเพ่นพ่าน ก็เราก็มีถังขยะนะ ทำไมทุกคนไม่เห็นทิ้งเลย ไม่มีใครมาเล่น Spiral Light เลยเหรอ Spiral เราสนุกมากเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องเล่นอันต่อไปเลยนะทุกคน จะสร้างตรงนี้ให้มันเป็นทางเดินต่อไปได้อีกนะ สร้างเป็นแพด นี่ แพด เป็นสร้างเป็นอันนี้ให้เขาเดินต่อไปได้นะ โอเค นี่เพื่อนอย่าเพิ่งเดินมานะ ให้เขาเดินต่อไปได้อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ โอ้ย ขยับไม่ได้ นี่ เพื่อนอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งเดินไปสิคุณเมโลดี้ โอ้โห ชื่อเมโลดี้แต่เป็นผู้ชายได้ไงเนี่ย อย่าเพิ่งเดินไป ก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นสักนิดนึงนะทุกคน สร้างเครื่องเล่นแถวๆนี้ เพื่อนบอกว่าอย่าเพิ่งเดินไป เป็นอะไรบ้างไหม สร้างเครื่องเล่นกันนะทุกคน ตอนนี้เรามีกระตังเท่าไหร่เอง สร้างอะไรดี ม้าหมุนละกัน เฮ้ย สร้างอันนี้ หู อันนี้ใหญ่มากทุกคน เพราะฉะนั้น โอ้ยเพื่อนอย่ามาบังสิ ให้มันขยับมาตรงนี้ อึบ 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 ขยับไปไงดี เอาทางนี้ไหม ทางนี้ดีกว่า ขยับไปหน่อยสิ โอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเคทุกคน ตอนนี้เรา บิวก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะสร้างยังไงดี โอเค เดี๋ยวจะสร้าง ขออันนั้นหน่อยสิ ขอ entrance ขยับมานี่หน่อยสิเพื่อน <laughs> มันบอกว่ามันไม่ใช่เพื่อนเรา ก็ทางออก ฮึบ ฮึบ คือทางไหนเนี่ย อึบ ฮึบ ทางนี้ใช่ไหม โอเค ทางนี้ก็ทางนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็น อย่างนี้เป็นแพด แพด โอเค ก็แพด โอเค ทีนี้เราจะทำเป็น นี่ ก็กด สัก8 บาทนะทุกคน โอเปนแล้ว โอ้โห8 บาทเองนะ ไม่คิดจะมาเล่นสักหน่อยหรอเพื่อน ไม่เล่นหรอกแพงเกินไป โอ้ ทำไมเนี่ยไม่เห็นมีใครจะมาเล่นกับ เครื่องนี้เลยเหรอ มีแต่คนเล่นอันนี้มันถูกนักหรือไงเนี่ย โอเค เราลองนั่งด้วยดีกว่านะ นั่งตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนนั่งด้วยสิ โอ้โอ้โอ้ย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 โอ้ my god มันขึ้นมาตอนไหนนี่ โอ้ยมีคนมาเต็มเลยทุกคน มีคนมาเล่นเครื่องเล่นนี้เต็มเลย โอ้ยกดไม่ทัน กด use this seat กดไม่ทัน โอเค ทันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลอง toggle camera เฮ้ย ตอนนี้มีคนเยอะแล้วทุกคน มี 29 คนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องเล่นเพิ่มอีกนะทุกคน เท่านี้มันยังไม่เพียงพอ แต่ดูตังค์เราสิ ตอนนี้ตังค์เราเหลือน้อยเหมือนกันนะเนี่ย ต้องรอทางก่อน นี่มันกำลังลงมาแล้วทุกคน โอเค โอ้ไปละ อด <laughs> โอ้ย my god โอ้ย เอาฉันลงไป ทำไงอะ Enter build mode ช่วยอะไรตรงไหนเนี่ย โอเค ทุกคนตอนนี้เราได้ ไม่ค่อยมีคนอยากเล่นเครื่องเล่นนี้เลยนะ หรือว่ามันแพงเกินไป จะให้เหลือ6 บาท เอ้ย6 บาทก็6 บาท อุตส่าห์ลดราคาแล้วนะเพื่อนช่วยกันมาเล่นหน่อยสิ จะให้เหลือ5 บาทเลยใช่ไหมฮะ นี่ให้5 บาท ถ้าไม่มีใครมาเล่นอีกนะ มีแต่คนเดินไปทางนี้ทุกคน โอเค ตอนนี้เรามีกี่ดาวแล้วดูสิ1 ดาวเองเหรอเฮ้ย แต่ก็ดีกว่าเมื่อกี้นะทุกคน เมื่อกี้มันมีแค่ครึ่งดาวเอง ไม่มีใครมาเล่นอันนี้เลย คนดูดิ ไม่มีใครมาเล่นอันนี้เลยอะ เดี๋ยวเราจะบิ้วต่อนะทุกคน สมัยเรามีตังค์แล้ว แต่ว่า ถ้าเราซื้อม้าหมุนอะเราจะแบบ ม้าหมุนมัน5,000แล้วไงทุกคนนะ ก็เลยจะแบบ จะดูแพงเกินไปนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ม้าหมุนก็เอือนี่เอาไว้ตรงไหนดีม้าหมุนม้าหมุน ม้าหมุนมา จะให้ม้าหมุนไว้ตรงนี้เลยก่อนโอ๊ย หันไปทางนี้เลยได้ไหมเนี่ย ให้ม้าหมุน แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหันหน้าไปทางนี้ อ่ะ โอเค อ้าว อ๋อ นึกว่าเสียตังค์ม้าหมุนไปแล้ว โอเค เราจะไว้ประมาณนี้นะ ม้าหมุนก็จะเป็น ประมาณนี้ทุกคน โอเคเราบิว อย่าพึ่งมาสิเว้ย เอาไว้ตรงนี้ทุกคน ก็อันนี้เป็นทางออก ทางออก โอเค ทางออกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นแผดให้เขาเดินหน่อย แผดเป็นแผด โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นแผดนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราบิวเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้มันยังปิดอยู่ ฉะนั้นเราจะให้มันเปิด 10 บาท โอเค โอ้ย พออันนี้นะก็เข้าผิดทางกันเหลือเกิน เฮ้ยเขาบอกว่าเขาต้องการร้านอาหารใช่ไหม โอเค เดี๋ยวบิวให้นะ เขาหิวอาหารเหรอ มีอาหารอะไรบ้าง เบอร์เกอร์ เอาพิซซ่าไปก่อนนะ คนสร้างไม่มีตังค์แล้ว โอเคทุกคน ก็ เดี๋ยวเราปรับราคาหน่อย ราคานี้ก็แพงเกินไป สัก6 บาท เขาบ่นหิวหิวหิว ฉะนั้นเราต้องปรับราคาให้เขาสักนิดนึง มีคนนี้มาเยี่ยมสวนสนุกแล้วด้วยทุกคน คุณ PP 7901มีคนนั่งม้าหมุนด้วย รู้สึกว่าคนจะถูกใจ อันนั้นนะ ที่มันเป็น ที่นั่งแบบนั้นอะทุกคน รู้สึกคนจะถูกใจไม่รู้สิ เห็นมีคนเยอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกใจอันนี้ ก็1 ดาวอยู่เลย นี้กำลังจะเช้าแล้วทุกคนนะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมาเลย ขึ้นเร็วเหมือนกันนะนี่ อันนี้เขาบ่นหิวข้าวแล้วมันไม่ซื้อ ฉันอุตส่าห์เอาพิซซ่ามาให้เนี่ย จริงๆเลยนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนชอบอันนี้เท่าไหร่นะทุกคน อันเนี้ย ไม่ค่อยมีคนเดินเข้า หรือว่าต้องเปลี่ยนทาง เข้าทางออกหรือเปล่า แต่ส่วนมากนะ คนเขาจะชอบแบบ เราต้องมีร้านหมวกให้เขาด้วยไหม ร้านหมวกอยู่ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ไม่เอาดีกว่า เราเอาไว้ แถวตรงนี้ ก็มีที่นั่งสักนิดนึงไหม ที่นั่งเราก็มีแล้วนะ เขาบ่นหิวข้าวหิว อุ้ย ลืมสร้างห้องน้ำอะทุกคน เราสร้างห้องน้ำไว้ตรงไหนดี เขาบอกว่าปวดฉี่ โอเค ปวดฉี่ใช่ไหม จะสร้างห้องน้ำไว้แถวๆตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ๊ย มีคนมาทิ้งขยะเพ่นพ่านด้วยเนาะ Too far away โอ๊ย โอ๊ย cleaning ของมันแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> การ cleaning ที่ดีมาก โอ๊ย เราสามารถกดดู สถิติเขาได้เหรอ โอ๊ย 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 cleaning โอ๊ย โอ๊ย คนนี่ก็เดินผ่านแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย เราจะสร้างห้องน้ำไว้ไหนดีอะ แถวนี้ไหม แถวนี้แหละ ก็ โอ๊ย เขาบอกว่าต้องการซื้อหมวกใช่ไหม ต้องการซื้อหมวก เดี๋ยวค่อยมีร้านหมวกแล้วกัน หมวกแพงอยู่นะร้านหมวก ก็ เอ้ย มีคนชื่อไอร์แลนด์ด้วย <laughs> ไอร์แลนด์นี่มันประเทศไม่ใช่ได้ไงเพื่อน เดี๋ยวสร้างห้องน้ำไว้แถวนี้แล้วกัน แต่คิดว่าทางนี้แน่คิดว่าทางนี้ว่าน่าจะเป็นแบบว่าเป็นทางสวนสนุกให้มันเครื่องเล่นมันจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ โอเคไว้ตรงนี้2อันแล้วกัน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้แน่เลย ไม่ใช่แพทสิ เอาห้องน้ำอะ นี่ไงห้องน้ำ250นี่มี dino hat มี pirate hat เฮ้ยแพงกันนะเนี่ย โอเค ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเค แล้วก็เรียบร้อย โอ๊ย โอ๊ย หันผิดทาง เดี๋ยวนะ ต้องกดบิลใช่ไหม ไม่ ลืมกดอันนั้นนะทุกคน มันจะเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ย โอ้ my god เอามันออกได้ไหมอะทุกคน 6 โอเคนะทุกคน เรา product เรียบร้อย ทางเข้าห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้ my god สร้างห้องน้ำใหม่ใช่ไหม นี่สร้างห้องน้ำตรงนี้แล้วกัน ไม่มีใครเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลย มันไม่ลืมไปว่ามันไอ้นั่นไม่ได้ โอ๊ย ฉันไม่ได้กดโดนของแกนะ ดูดิ เสียตังค์ฟรีๆเลยทุกคน Order store restroom ให้เข้าไปทางนี้ โอเค ตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วห้องน้ำของ โอ๊ย โอ้ my god ติดอยู่ในนี้อีก โอ๊ย reset ใช่ไหมทุกคน reset ก็ไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไงทุกคน reset ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ได้2ดาว ครึ่งดาวแล้วนะทุกคน 1ครึ่ง เดี๋ยวเราเซตวันนี้ 8 บาทแล้วกันนะ โอเค เพราะว่าห้องน้ำมีความสำคัญนิดหนึ่ง <laughs> มีการนิดหนึ่งด้วย นี่ทุกคน มีคนมานั่งชอบเล่นอันนี้ตลอดเลยอะ ถ้ามีใครอยากเล่นอันอื่นเลยเหรอ มันก็ราคาเท่ากันหมดอะ นี่ก็5บาท นั่นก็5บาท หรือว่าเขาบอกว่าห้องน้ำแพงใช่ไหม 3 บาทละกัน ถ้าใครบอกห้องน้ำแพง เขาบอกว่าเขาอยากซื้อมันอยากให้มีร้านหมวกได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวทำร้านหมวกให้นะ เอาไว้ตรงหน้าตรงนี้เลย แต่ว่าตอนนี้คิดว่าเงินยังไม่ค่อยพอ ต้องรอเงินก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ รู้สึกว่าวิดีโอนานเกินไปแล้วนะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นี่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะทำ EP หน้าเพิ่มนะคะทุกคน แต่ตอนนี้อาจจะแบบอีกนานเลยกว่าจะได้อัดเพิ่มอีก เพราะว่าโรงเรียนจะเปิดแล้วเขาให้เรียนออนไลน์หมดแล้วนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย